สวัสดีครับ ผมท็อปณัฐมนัส เชี่ยวไชยชาญครับ ที่ปรึกษาและวางแผนด้านการเงินจากบริษัท Fin R wealth Builder ครับ งานที่เราทำคืองานที่วางแผนแบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนเกษียณ แผนภาษี แผนการศึกษาบุตร รวมไปถึงการวางแผนด้านความเสี่ยงต่างๆในชีวิต โดยการทำงานของเรา เราจะทำงานโดยการนัดเข้าพบเพื่อพูดคุย เก็บข้อมูล รวมถึงเราจะมีชุดคำถามที่ชวนให้ท่านคิดถึงอนาคต คิดถึงเป้าหมายต่างๆ เป้าหมายทางการเงิน เป้าหมายในชีวิต หลังจากนั้นเนี่ยเราจะนำข้อมูลที่เราได้นำไปวิเคราะห์เป็นแผนทางด้านการเงิน เพื่อให้แน่ใจว่าท่านหรือว่าผู้ที่เข้ามารับคำปรึกษาจากเราเนี่ยจะได้แผนการเงินที่เหมาะสมสอดคล้องและเป็นประโยชน์กับเป้าหมายนั้นๆมากที่สุด โดยการทำงานของเราเนี่ยเราจะยึดหลักการทำงานที่เป็นมืออาชีพ ซึ่งสบายใจได้เลยครับว่าการเข้าพบกับเราในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับท่านอย่างแน่นอน เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ดูแลและก้าวเดินไปยังเป้าหมายพร้อมกันกับท่านครับ ขอบคุณครับ